ตุ๊ตุ๊ของมีไหมเฮ้ยกลัว สวัสดีค่ะเมจินะคะ ช่วงนี้นะคะก็คือเมย์อยู่บ้านทุกวันเลย แล้วก็ทำแต่อะไรเดิมๆซ้ำๆเบื่อมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็เลยจะมาใช้ชีวิตตามใจตุ๊ต๊ะ1วันนะคะ ตุ๊ต๊ะก็คือน้องหมาที่กลายเป็นปีศาจของเรานั่นเอง โดยเดี๋ยวเราจะมี choice 2 choice ให้ตุ๊ต๊ะเลือกในแต่ละคำถามนะคะ แล้วก็เราจะเอาขนมเนี่ยไปวางเอาไว้ก็ให้ตุ๊ต๊ะเลือกว่าจะกินขนมที่คำตอบไหนนะคะ นั่นก็คือเป็นการตัดสินใจเลือกของตุ๊ต๊ะให้เรานั่นเองเดี๋ยวเมย์จะอธิบายกติกาให้ตุ๊ต๊ะฟังก่อนนะ ก็คือเดี๋ยวมามีจะเอาขนมวางไว้2ที่นะ แล้วก็เดี๋ยวตุ๊ต๊ะจะต้องเลือกที่ที่ตุ๊ต๊ะอยากให้มามีทำนะ ตุ๊ต๊ะอยากให้มามีทำอะไรตุ๊ต๊ะก็ไปกินขนมตรงนั้นโอเคปะโอเค เนี่ยตุ๊ต๊ะก็คือมองแต่ขนมที่อยู่หลังกล้องอย่างเดียว โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือเมย์ต้องมาเลือกชุดกันก่อนเลยนะคะ เราจะมี2ชุดให้เลือกนะคะ ก็คือสีสันสดใสกับสีขาวดำนะคะ ว่าตุ๊ต๊ะอยากให้เมย์ใส่สีอะไรนะคะ ก็ไปดูกันเลย อันนี้คือเป็นเสื้อขาวดำนะคะ นี่ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเสื้อสีสันสดใสจะเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเราจะให้ตุ๊ต๊ะเลือกกันนะคะ เดี๋ยวจะหย่อนขนมลงไปตุ๊ต๊ะกำลังลังเลนะคะ ว่าจะเลือกสีขาวดำหรือว่าสีฟ้าดี เอาสีไหน มีสีขาวดำคือฝั่งนี้ที่ตุ๊ต๊ะอยู่กับสีฟ้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ และสุดท้ายตุ๊ต๊ะก็เลือกสีขาวดำเอาอันนี้เหรอ เอาตัวนี้เหรอ แปลว่าอะไร แล้วสีฟ้า สีฟ้าน้อยใจแล้วนะ ไม่มากินสีฟ้าเลยอ่ะ แล้วสุดท้ายตุ๊ต๊ะก็มาจบที่ขนมค่ะ จบ เอาเป็นว่าวันนี้ตุ๊ต๊ะก็เลือกเสื้อให้เมย์เป็นสีขาวดำนะคะ นี่ตุ๊ต๊ะชอบมากเลยนะ ถึงขั้นมานอนทับกระโปรงเมย์เลยอะไม่รู้ว่าวันนี้เมย์จะสามารถเอากระโปรงออกมาได้ไหมกลัวตุ๊ต๊ะดุอะตุ๊ตุ๊มีขอกระโปรงนะนี่จะใส่อะ จะใส่ตุ๊ตุ๊ของมีไหมเฮ้ยกลัว ตุ๊ตุ๊มีขอโอ้ย มันจะสู้อ่ะ ขอได้ไหมอุ้ย นะขอได้ไหมโอ้โหน่าจะพังแล้วแหละกระโปรงวันนี้เดี๋ยวเมย์ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคน ทุกคนและนี่ก็คือเสื้อที่ตุ๊ต๊ะเลือกให้เมย์ใส่ในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหา activity ทำกันดีกว่านะคะ ไม่รู้จะทำอะไรดี ก็คงต้องให้ตุ๊ต๊ะช่วยคิดเหมือนเดิมนะคะ ระหว่างเมย์จะไปนอนหรือว่าเมย์จะไปออกกำลังกายดีนะคะ เมย์คิดว่าตุ๊ต๊ะต้องอยากให้เมย์นอนแน่เลย เราจะได้นอนด้วยกัน <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปให้ตุ๊ต๊ะเลือกกันเลยค่ะ ออกกำลังกายกับนอนอ่ะนมอย่างละเม็ดตุ๊มาเลือก ตุ๊กำลังมาแล้วตุ๊กำลังมาแล้ว และสิ่งที่ตุ๊เลือกก็คือ เอ๊ะสองอันเหรอ เมื่อกี้ตุ๊เอาอันไหนก่อน ตุ๊เอาออกกำลังกายก่อน โอ้ยหันมาอีกทีนึงคือหายไปแล้วเมื่อกี้ทุกคนดูทันไหมคะ เร็วมาก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ ไปแล้ว แล้วตุ๊ก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นแล้ว โอเคค่ะทุกคน แล้วตุ๊ต๊ะก็ไม่ยอมให้เราไปนอนนะคะ บอกให้เรามาออกกำลังกาย แต่ในยุคแบบนี้นะคะ เราก็จะไปออกกำลังกายที่ไหนได้ เราก็เลยจะมาเลือกใช้วิธีที่ง่ายที่สุดแล้วเราก็ชอบนะคะ ก็คือการเต้น TikTok นั่นเอง ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ ถึงแม้เมย์จะเต้นเหมือนกายภาพบำบัดก็เถอะทุกคนก็อย่าลืมไป follow TikTok เมย์ได้นะคะ แล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้ TikTok เขามีแคมเปญแจกเงินอยู่นะคะ เพียงแค่เชิญเพื่อนมาเล่น TikTok เท่านั้น ได้รับเงินสูงสุดถึง 5,000 บาทเลยนะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เข้าไปในหน้า TikTok ของเราแล้วก็กดปุ่มเชิญเพื่อนนะคะ นี่ที่เป็นเหรียญ coin สีเหลืองๆนะคะ นี่อันนี้จะเป็นรหัสเชิญของเมย์นะคะ B086001601 นะคะ วิธีการก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็กดเชิญไปเลย นี่เชิญไป แล้วก็กด copy link นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะกรอกลิงก์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอให้เพื่อนสมัครสมาชิกแล้วก็เข้ามาเล่น TikTok แค่นี้เราก็ได้ point มาแลกเป็นเงินสดแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมทุกคน แค่อยู่บ้านก็มีเงินใช้ง่ายๆ ชิลๆแล้วอะแล้วก็สามารถถอนเงินเข้าธนาคารโดยใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ แต่หากใช้เป็น True Money นะคะ เงินก็จะเข้าทันทีเลย ก็ลองไปเชิญเพื่อนๆมาเล่นกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องมาเต้น TikTok กันแล้วนะคะ <laughs> เอาจริงก็แอบขี้เกียจอยู่นิดนึงนะ แต่ว่าน้องหมาของเราบอกให้เราทำเราก็ต้องทำนะคะ แต่ไม่จะมาเต้นเพลงนี้ดีกว่า คิดว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาลองซ้อมๆก่อนว่าจะได้ไหม ยิงยิงแล้วก็ตีกลองใช่ไหมเสร็จแล้วก็โทรหาใครไม่รู้ ไม่น่าจะยากอะทุกคน เราอาจจะไม่ได้พิ้วเหมือนเขานะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย
Masih panu kiri.
DJ Nansuya.
Yeah.
ทุกคนคือเหนื่อยมากเลยอะไม่อยากจะเชื่อว่าเมย์เต้น TikTok แค่ไม่ถึง 20 นาทีนะคะ เหงื่อแตกจนแบบเปียกไปหมดเลยค่ะ แฉะไปหมดแล้วเนี่ย เหมือนเพิ่งไปสระผมมาคือเปียกมากนะคะ ก็เนื่องจากว่าตอนนี้เราออกกำลังกายไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวสิ่งต่อมาที่เราจะทำนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการกินนั่นเอง เราเพิ่ง burn แคลอรี่ไป เราก็ต้องเอาแคลอรี่เข้ามาใหม่ วันนี้ไม่อยากกินอะไรแบบชีสไม่อยากกินพิซซ่านะคะ กินให้อ้วนไปเลยเพราะเราออกกำลังกายแล้ว 20 นาที แต่เราจะมาให้ตุ๊ต๊ะเลือกแล้วกันว่าจะให้เมย์กินพิซซ่าทั้งถาดยักษ์คนเดียวหรือว่าให้เมย์กินแค่1ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวไปให้น้องตุ๊ต๊ะเลือกให้เมย์เลยค่ะ ขอชิ้นใหญ่ๆนะลูก ขอแบบทั้งถาดเลย พิซซ่า1ชิ้นหรือว่า1ถาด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  ไม่ให้แล้ว อะไรอ่ะ ตูถนัดขวาปะเนี่ยตูถนัดขวาอ๋อทำไมให้มามี1ชิ้นอีกแล้วอ่ะ จะอิ่มไหมอ่ะวันนี้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้พิซซ่ามาแล้วนะคะ คือตอนนี้ก็มาคิดอยู่ว่าจะไปกินที่ไหนดี เดี๋ยวถามตุ๊ต๊ะดีกว่าว่าจะให้เมย์กินบนโต๊ะหรือว่ากินบนพื้นนะคะ <laughs> ไปถามกัน ทุกคนรอบนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนขนมบ้างดีกว่าเป็นขนม อันนี้เป็นเนื้อสัตว์อุ้ยหอมมากเมย์อยากกินเองเลย เอานี้ดีกว่าเผื่อตูจะเปลี่ยนเลือกอันดีๆให้เราบ้างนะคะ บนพื้นหรือว่าบนโต๊ะ เอ๊ะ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 อุ้ยตุ๊ตุ๊อ้าวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ยตุ๊ตุ๊อ้าวเมื่อกี้คือตุ๊ตุ๊เกือบจะให้เรากินบนโต๊ะแล้ว แล้วตุ๊ตุ๊ก็เหมือนเปลี่ยนใจให้กินบนพื้นแทนทำไมตุ๊ตุ๊ใจร้ายจังเลย ทุกคนตุ๊ต๊ะใจร้ายมากเลยคือให้เมย์นั่งกินบนพื้นแล้วก็ให้เมย์กินแค่แผ่นเดียวเว้ยนะ คือปกติเมย์ต้องกินแบบ 3-4 แผ่นหรือไม่ก็กินทั้งถาดคนเดียวเลยนะ แต่นี่ตุ๊ต๊ะไม่ให้เมย์กินทั้งถาดไม่เป็นไร ขอบคุณนะที่ให้แม่ผอม เราจะเลือกชิ้นที่หน้าแน่นที่สุดนะคะ นี่คืออาหารของเราทั้งวันวันนี้ตุ๊ต๊ะให้เรากินแค่พิซซ่าค่ะ แล้วตุ๊ต๊ะก็เหมือนจะอยากกินกับเราด้วยนะคะ แต่เราไม่ให้หรอกเพราะว่าเรามีแค่แผ่นเดียว นี่ลองล้างมือก่อน อิตาดากิมัส ใส่ลงไป อันนี้มันยังไม่ใช่บนพื้นป่ะมันมีโต๊ะอ่ะเอาบนพื้นจริงๆเลย ถ้าแบบเนี้ยคือบนพื้นจริงๆนะคะ ทำไมรู้สึกเหมือนแบบวันนี้ได้รับพลังงานน้อยมากอะ
A few moments later.
และตอนนี้ก็ถึงเวลาออกไปเดินเล่นแล้วนะคะ ปกติเมย์จะพาน้องหมาออกไปเดินเล่นใช่ไหมแต่วันนี้เมย์จะให้อภิสิทธิ์ตูตาเลือกเลยนะคะว่าจะให้เมย์พาตูตาเดินหรือว่าจะให้ตูตาพาเมย์เดินนะคะ ซึ่งถ้าตูตาพาเมย์เดินเมย์ก็ต้องใส่ปลอกคอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าตูตาจะเลือกอะไร ตูตากับเมจิ แล้วตูตาก็เลือกตูตาไม่ให้แล้ว คือตูตาพาเมย์ไปเดินเล่นเหรอ ถ้าใช่ให้ยืนขึ้น โอเค ทุกคนตูตูเลือกว่าจะให้ตูตูพาเมย์ไปเดินเล่นนะคะ คือปกติอะเมย์ต้องพาตูตูไปเดินเล่นไง แล้วเราก็ต้องจูงน้องหมาแล้วก็เดินเล่นใช่ปะแต่นี่ตูตูบอกว่าตูตูจะพาเมย์ไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ปลอกคอหรอ เนื่องจากว่าเราจะต้องใส่ปลอกคอใช่ไหมเราไม่มีปลอกคอมนุษย์ เราก็เลยจะประยุกต์ใช้เข็มขัดแทนนะคะ ตูตูจะจูงเมย์อะทุกคน เมย์ต้องสร้างปลอกคอให้ตัวเอง ใส่เข้าไป เหมือนรัดเข็มขัดเลยอะเดี๋ยวเมย์จะให้ตูตูจูงเมย์ไปอย่างนี้เลย อายไหมเนี่ยเพื่อตูตูเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามตูตูว่าตูตูอยากไปที่ไหน ให้ตูดูตรงนี้ก่อนว่าที่นี่ชอบไหมถามตู
เอาไหนตัวโอเคไหมตรงนี้โอเคไหมลูก
ตูที่นี่ชอบไหมลูก
ก้นให้
เฮ้ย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 เมื่อกี้มันทำอย่างนี้ ตรงนี้ตรงนี้
โอเตเต
เอาไหมเอาที่นี่ไหม ไม่เอาเหรอ ไม่บอกอ่ะอยากไป
ลูกครับ
เดี๋ยว
โอเคไหมลูกโอเคไหม
ตูบอกอยากกระโดดออกแล้วครับตูอยากได้ตรงนี้ใช่ไหม
เอาตรงนี้ไหมลูกเอาตรงนี้ไหม
เอาไหม เอาไหม ไปเราก็จะให้ตูตูจูงเราเลยนะคะ เราจะไม่ออกแรง ให้ตูตูพาเดิน ไป ไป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 
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะเตรียมตัวเข้านอน <laughs> ก็คือวันนี้ตูตูให้เมย์เหนื่อยมากเลยทุกคนตูตูแบบให้เมย์ออกกำลังกายแล้วก็เดินเยอะมากนะคะ เดินไปประมาณ2ชั่วโมงอ่ะไม่ต้องรอจนกว่าตูตูจะหยุดอ่ะแล้วก็ถึงจะได้กลับบ้านเพราะว่าวันนี้เราจะต้องให้ตูตูควบคุมชีวิตเรา อย่างสุดท้ายที่เราจะให้ตูตูเลือกในวันนี้นะคะ ก็คือเราจะให้ตูเลือกระหว่างตูจะนอนบนเตียงเมย์แล้วก็ให้เมย์ไปนอนเตียงตูหรือว่าตูนอนเตียงตูแล้วก็เมย์นอนเตียงเมย์เหมือนเดิม ก็มารอดูกันนะคะ ไปก็ให้ตูตูไปเลือกเลยแล้วก็ขนมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ใครอยากสปอนเซอร์ขนมให้ตูก็ได้นะตูชอบกินมากเลยอะอ่ะมองอีกเนี่ยถือขนมปุ๊บก็คือมองปั๊บเลย ตูพร้อมเลือกยังตูต้องรอนะตูรอก่อน <laughs> หน้ามันง่วงมากเลยตอนเนี้ยมันอยากนอนแล้วอะ โอเคมีจะวางขนมเอาไว้นะไว้ตรงกลาง ให้ตูตูเลือก เลือก เฮ้ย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 ทำไมเลือกเมจิอ่ะทำไมตู้ทำอย่างนี้ฮะทำไมตู้ทำอย่างนี้ทำไม ยังจะกินอีก นี้จะเป็นมุมเตียงของตูตานะคะ ก็จะมีตุ๊กตาของตูตาแล้วนี่คือน่ากลัวมากอะทุกคนรู้จักตัวนี้ไหมตูตามันกัดจนหูขาดอะสงสารน้องอะน้องไม่มีหูแล้วอะอันนี้คือที่นอนของตูตานะแต่ปกติตูตาไม่นอนอันนี้หรอกตูตานอนตรงนี้เลย อันนี้คือที่นอนของตูตาคืนนี้ตูตาจะนอนข้างบนเดี๋ยวมามีจะไปนอนข้างล่างทุกคนตอนนี้ตูก็แบบดูง่วงๆไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้เดินเยอะมากก็เดี๋ยวจะส่งตูเข้านอนก่อนนะฝันดีนะลูกให้จุ๊บๆก่อนหนึ่งรอบ โอเค ยังไม่ทันเตรียมใจเลยให้แล้วแปรงฟันบ้างนะ <laughs> โอ้ยโกรธด้วย อย่าโกรธโอเค ปากหอมมากเลยอุ้ยหอมที่สุดเลยอะหอมยังกับกลิ่นดอกไม้ โอเคยังไปนอนกูไนท์ลูก และนี่ก็คือ1วันกับการโดนตูตาน้องหมาปีศาจควบคุมนะคะ ตูตาแกล้งเมย์ทั้งวันเลยทุกคนเลือกแต่อันที่แบบตรงข้ามกับที่เมย์คิดเกือบหมดเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเมย์จะไปนอนแล้วแล้วเมย์ก็จะนอนกอดตุ๊กตาหูขาดของตูตูนะคะ <laughs> ที่เต็มไปด้วยน้ำลายตูตาก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบาย